เมื่อกี้ เอฟ ซี นะครับผม เข้ามาถามนะครับว่าชุดนี้ สองหมื่นจริงไหมเขตสุรินทร์จริงครับผม รับอยู่ที่ สองหมื่น ครับผมเบสสิบแปดนิ้วข้างละ ยี่สิบ ดอกก็คือ สี่สิบ นะครับต่อ ต่อหน่วยเนาะเออพูดผิดพูดถูก <laughs> ข้างละยี่สิบ นะครับจอยี่สิบเมตรระบบไฟแสงสีเสียงตามนี้เลย นะครับ นี่คือใช้งบอยู่ที่ สองหมื่น นะครับผมเขตสุรินทร์บ้านเรา มีงานมีการเรียกใช้ได้เปิดให้เต้นได้ถึงห้าทุ่ม นะครับ เกินนั้นก็ชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับบวกเพิ่มนะครับ ฉายให้จนถึงสว่างเออนะครับผม บีม ลงให้สองตัว แล้วก็พาก็จะมีบน นั่งร้านนะครับแล้วก็สโตบบนนั่งร้านอีกสาม หน้าจออีกสี่ ตัวไฟห้าตาแสงสีเสียงด้านบนจออีก หกตัวแล้วก็จะมีมอร์เฟ่ด้านบนอีกสองนะครับขุมพลัมเป็นคน สุรินทร์บ้านเรา ที เอ็น เค นะครับผมอันนี้คือเซตที่จะ รับใช้นะครับหน่วยนี้เป็นหน่วยสิบล้อนะครับผมก็คือ ที อี ภาพยนตร์นะครับจะเป็น ดี หนึ่งหนึ่ง ตอนนี้หน่วยสองมาแล้วนะครับเป็นระบบไฟฟ้าจอสิบเมตรนะครับผมเบสข้างละหก แต่หน่วยนั้นน่าจะขึ้นข้างละเก้านะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับไฟฟ้า นี่รถหน่วยนะครับ อันนี้คือเจ้าของหน่วย นะครับผม ติดต่อมาได้นะครับระบบฉายเป็นดิจิตอล Epson นะครับฉายดิจิตอลนะครับแล้วก็จอก็เป็น ตัว โมดูลตัวใหม่นะครับ อ่ะสองหมื่นจริงไหมถามเข้ามาจริงครับผม แสงสีเสียงไม่ต้องห่วงครับ ผับเคลื่อนที่ดีๆนี่แหละครับผม นะฮะความมันหน้าจอจัดให้เต็มระบบ เจ้าภาพต้องไปขอ เวลามาเองเด้ออันนี้จะเป็นในส่วนของเสียงกลางนะครับ นี่ตู้เบสนะครับ จอยี่สิบเมตรครับพี่น้องอลังการงานสร้าง แล้วก็จะมีในส่วนของอ่า โฟร์อินวันนะครับยิงมาจากสแตนฉายเข้ามาให้นะครับ สองหมื่นคุ้มแน่นอนครับพี่น้องมีงานติดต่อกันเข้ามา ระบบเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมเหมาะสำหรับเจ้าภาพที่จ้างไปเต้นจ้างไปแดนซ์นะครับผม แล้วก็บางเจ้าภาพก็อยากได้สีสันแสงสีเสียงเรามีแล้วสีสันณจุดนี้อยากได้น้องแดนเซอร์นะฮะหนุ่มโลชอบมากเลยนะฮะมาเจอน้องๆนะครับผม ก็คือ แดนเซอร์สาวสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบโคโยตี้หรือว่าจะเป็นแบบ แดนเซอร์นะครับผมเต้นข้างหน้า บอกเราได้สกิดเราได้ครับเพิ่มงบเอามาลงให้ได้ครับผมเออนะฮะเอาให้เต็มระบบไปเลย นะครับหนังไม่ใช่แค่ตั้งจอรอฉายนะทุกวันนี้ entertain ให้เจ้าภาพความมันนะครับผมก็คือจ้างมาเต้นเสร็จดูหนังโต้รุ่งนะครับ อยากได้แบบความสวยงามหวือหวา เซ็กซี่เซ็กซี่สกิดเราได้นะเพิ่มงบอีก ไม่เท่าไหร่หรอกเอาในส่วนของ น้องนางคนสวยมาเต้น สร้างสีสันหน้าจอให้อีกก็ได้นะครับอ๋อถือว่าเป็นมิติใหม่ของหนังกลางแปลงแล้วกันครับอีกหนึ่งหน่วยของสุรินทร์ทีภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับมีงานติดต่อมาได้ส่วนจังหวัดอื่นภาคอื่น ไปได้ไหม อันนี้ต้องบวกค่าน้ำมันเพิ่มนะครับแต่อันนี้ขออนุญาตแจ้งราคาในส่วนของละแวกสุรินทร์ เขตบ้านผมก่อนนะครับก็ตามที่ผมโปรโมทให้เลยเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทชุดนี้เลย นะครับ อันนี้คือเครื่องปั่นไฟนะ นู่นครับขนมาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเจ้าภาพจะอยู่ในดงในหลืบตรงไหนก็ตามแต่กลัวว่าไฟฟ้าไม่ถึงไม่ต้องห่วงครับเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับเราใช้เป็นเครื่องปั่นไฟส่วนตัวมาเลยนะครับราคานี้คือรวมเครื่องปั่นไฟเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะพี่น้อง จอยี่สิบเมตรสวยงามอลังการครับผมระบบไฟแสงสีเสียงจัดเต็มให้ นี่นะครับผม เอาติดต่อมาได้ครับผม ราคา สองหมื่น บาท รับประกันความมัน อันนี้คือสโตฟนะครับ นี่ ระยะนี้นี่เด็กๆเต้นนี่มันมากครับพี่น้อง ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม รถหน่วยก็สวยนะครับเป็นสิบล้อนะครับ งบประมาณไม่ถึงมือติดต่อระบบไฟฟ้าเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน อยากได้ความระหึ่มนะครับผม เทคเคลื่อนที่เทคอยู่กลางทุ่งนาดีๆนี่แหละนะครับผมเต้นให้สนุกเต้นให้มันเต้นเสร็จแล้วดูหนังโต้รุ่งกันไปเลย ติดต่อมาได้ครับผม งบประมาณ สองหมื่น พี่น้อง รับประกันความมันอยากได้แดนเซอร์สกิดเราได้เดี๋ยวเพิ่มให้ นะครับเพิ่มงบอีกนิดนึง เดี๋ยวแน่นอนครับผม เอา พิจารณากันเอาเองแล้วกันครับผม รับประกันความมันทุกรูปแบบหมอลำกันตรึมเพื่อชีวิตสายตื้อสายแดน นะครับเอากันแบบ หูดับตับไหม้กันไปเลยเต้นจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนกันไป นะครับผมมีเวลาให้ถึงห้าทุ่มนะครับผม รับประกันความมันนะฮะ สุดยอดความมันอีกหนึ่งหน่วยครับผมงบ สองหมื่น โทรมาครับพี่น้อง